สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยว Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันบอนสีกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้มีไม่เยอะค่ะ ก็มีประมาณ10กว่าต้นนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่ามันเยอะค่ะ หนูมีอย่างละ2ต้นหนูก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะคะ แต่มีแต่สวยๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาดูกันค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะอันนี้ต้นแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นพระนครนะคะ คุณผู้ชมค่ะพระนครต้นนี้150พร้อมส่งนะคะ ต้นนี้150พร้อมส่งเท่ากับว่า100เดียวนะค่าส่ง50 บาทนะคะ คุณผู้ชม นี่สวยมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะพระนครนะคะ สนใจก็ โทรมาสอบถามกันได้ 0899212579 นะคะ คุณผู้ชม150 บาทพร้อมส่งนะคะ พระนครนะคะ เนี่ยสวยๆเลย2ใบค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวยๆเลย พระนครนะคะ แดงแจ๋เลยค่ะ คุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องต่อกันด้วยต้นนี้นะคะ
ก็มา
คุณผู้ชมค่ะอันนี้พญาพันวังนะคะ อันนี้180พร้อมส่งนะคะเนี่ยพญาพันวัง180พร้อมส่งกัดสีแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่180เขาขายพร้อมส่งเลยนะคะ อันนี้กัดสีแล้วสวยมากดูดิพญาพันวัง สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ คุณผู้ชมค่ะสวยจริงๆเลยเนาะดูดิ พญาพันวัง สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ นี่ เสร็จแล้วก็ มาต่อกันด้วยต้นนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้เป็น พญามนผสมกับ อะไรนะอัปสรสวรรค์หรืออะไรนี่แหละหนูก็จำไม่ได้นะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ คุณผู้ชมคะอันนี้200พร้อมส่งนะอันนี้สวยมากอันนี้มีอยู่ต้นเดียวนะคะ คุณผู้ชมคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เนี่ยอันนี้เขาขายอยู่ที่200นะ นี่สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ คุณผู้ชมคะดู สวยมากเนาะสวยจริงๆเลยดูดิ ถ้าเขาโตเต็มที่เขาจะสวยมากๆเลยนะคะเป็นบอนใบแบบบอนใบกลมนะคะ คุณผู้ชม ดูดิอันนี้เขาขาย200พร้อมส่งนะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ แล้วก็มาต่อด้วยต้นนี้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาขาย150อันนี้เป็น สอพิญญานะคะ เนี่ย4ใบ150พร้อมส่งนะคะสอพิญญา คนไหนอยากได้ก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะสอพิญญา150พร้อมส่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะสวยงามตามท้องเรื่องกำลังกัดสีเลยค่ะ คุณผู้ชม สวยมาก อันนี้เป็นบอนใบไผ่แดงนะคะคุณผู้ชม บอนใบไผ่แดงสวยมากดูดิ นี่สวยจริงๆเลยดู บอนใบไผ่แดงอันนี้200พร้อมส่งนะคะบอนไผ่แดง200พร้อมส่งนะคะเนี่ยสวยมากดูดีเนาะสวยงามตามท้องเรื่องเลยดู <laughs> สวยมากๆเลย นี่200พร้อมส่งบอนไผ่แดงนะคะ ก็มาต่อกันด้วยอันนี้ อันนี้ตะวันชิงภพนะคะ ตะวันชิงภพสวยเนาะดูดิ อันนี้200พร้อมส่งเหมือนกัน3ใบกับอีก1หลอดนะคะเนี่ย นี่อีกหลอดมันกำลังแทงหลอดมานะคะคุณผู้ชม3ใบกับอีก1หลอดตะวันชิงภพนะคะ คนหน่อยที่ชอบบอนใบใหญ่ๆแบบนี้สวยๆแบบนี้แนะนำเลยนะคะตะวันชิงภพนะคะเนี่ยสวยงามตามท้องเรื่องถ้าเขาโตเต็มที่ใบเขาจะใหญ่ใหญ่เท่าใบบอนเลยนะใบเขาจะใหญ่มากๆเลยนะตะวันชิงภพเนี่ยสวยมากๆเลยดูดิ อันนี้200นะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชมดู มาต่อด้วยต้นนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้นนี้สวยมากเขามีชื่อว่าเพชรมณฑลนะคะคุณผู้ชม เขามีชื่อว่าเพชรมณฑลอันนี้250นะ250พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมสวยมากอันนี้เดี๋ยวหนูจะให้ดูต้นแม่เขานะเนี่ยเวลาเขากัดสีเขาจะสวยประมาณนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เวลาเขากัดสีเขาจะสวยประมาณนี้อันนี้สูงประมาณคืบกว่านะคะ สูงประมาณคืบกว่านะคืบนิ้วชี้เราเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคืบนิ้วชี้เราเนี่ยสูงประมาณต้นแม่ของเขานะเวลาเขาโตเต็มที่เขาจะสวยประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
นี่คืบกว่า
เนี่ยต้นแม่เขาถ้าต้นแม่เขาโตเต็มที่เขาจะสวยแบบนี้เลยนี่ แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมขานี่เหมือนกันเลยนี่เวลาเขาโตเต็มที่เขาจะสวยเหมือนต้นแม่เขาเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เทียบให้ดูเลยค่ะคุณผู้ชม นี่สวยแบบนี้เลยนะคะต้นแม่เขานะคะคุณผู้ชมอันนี้250พร้อมส่งนะคะเนี่ย เพชรมณฑลจะมีอยู่5ใบค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเขากำลังกัดสีแล้วนะ อันนี้มันเป็นบอนสวยมากนะแล้วเป็นบอนใบใหญ่มากๆเลยค่ะ บอนอันนี้นะคนไหนได้ไปนี่สวยหนูได้มา3ต้นนะหนูแบ่งปัน2ต้นนะหนูเก็บไว้ต้นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมแล้วเป็นบอนที่หายากด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ5ใบนะ250พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม นี่สวยมากดูดิ สวยจริงเลย คนไหนชอบสีแดงสายแดงหวานหวานแหววแหววแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม แนะนำเลยต่อด้วยต้นอันนี้นะคะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะคุณผู้ชมคะ
แล้วเลยค่ะ
ลูกไม้ของไอยเลศค่ะคุณผู้ชม ลูกไม้ของไอยเลศนะคะ คุณผู้ชมคะคือคำว่าลูกไม้เนี่ยเขาเป็นเมล็ดของต้น เป็นเมล็ดของบอนสีไอยเลศนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดของต้นไอยเลศนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยสวยมากดูดิเพาะด้วยเมล็ดนะคะ ไม่ได้ผ่าหัวนะคะ อันนี้ไอยเลศ แต่เพาะด้วยเมล็ดค่ะ ใช้เมล็ดเพาะนะคะ คุณผู้ชมคะ ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยต้นแม่ของเขาคือไอยเลศนะ แต่อันนี้เพาะด้วยเมล็ดนะคะ คุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องต้นนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชมคะ1 2 6ใบนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ขายอยู่ที่250นะคะ คุณผู้ชมคะ ดูดิเขาขายอยู่ที่250นะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยมากๆเลย นี่ใครอยากได้บอนแบบนี้นี่แนะนำเลยนะคะ นี่แหละต้นนี้แหละสวยมากค่ะคุณผู้ชม6ใบนะคะ คุณผู้ชมค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง ก็มาต่อด้วยต้นนี้ อันนี้สวยมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม อันนี้น่าจะเป็น เพชรมณฑลกับอะไรนะ เจ้าของเขาบอกหนูอยู่แต่หนูลืมนะคะ เป็นลูกไม้ แม่เขาเป็นเพชรมณฑลกับอะไรนะผสมกันหนูก็จำไม่ได้แล้วค่ะ คุณผู้ชม อันนี้อยู่ที่200นะคะ คุณผู้ชมคะ นี่คนไหนชอบบอนใบกลมสายหวานแหววแบบนี้ อันนี้200นะคะ คุณผู้ชมคะ สวยมากๆเลยดูดิสนใจก็โทรมาสอบถามหนูนะ 0899212579 นะคะ คุณผู้ชม ดูดิสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ คุณผู้ชม นี่ แล้วมาต่อด้วยต้นนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ อันนี้เขาชื่อว่าทิพวารีนะคะ คุณผู้ชม เขาชื่อว่าทิพวารีเขาสวยมาก อันนี้สงสัยเขาจะมี2ต้นค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาแยกออกมาแบบนี้นะ เนี่ยสงสัยจะเป็นลูกของเขานะคะ คุณผู้ชม ทิพวารี อันนี้280พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมสวยมาก คนไหนอ่ะชอบบอนสายหวานแหววแบบนี้แนะนำเลยค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เขามีหัวแล้วนะ เพราะว่าเขามีลูกเขาแล้วคุณผู้ชมเนี่ยลูกของเขานะคะ คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมซื้อไปเอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่เขาก็จะโตเร็วมากกว่านี้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้หนูไม่มีเวลาดูนะคะ คุณผู้ชมก็เลย มาขายในราคาแบ่งปันกันแบ่งกันไปเลี้ยงนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยว สวยมาก อันนี้เขาชื่อว่าทิพวารี อันนี้280พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ คุณผู้ชมคะดูแบ่งปันกันว่าหงหยกนะคะ
อันนี้ก็ชื่อว่าหง
คุณผู้ชมคะหงหยก2ใบกับอีก1หลอดนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยขึ้นมา1หลอดแล้วเนี่ย2ใบกับอีก1หลอดนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยหน่อแทงหลอดแล้วนะ2ใบกับอีก1หลอด170พร้อมส่งค่ะ คุณผู้ชมเนี่ย พอเขาโตมาเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะ คนไหน ที่ชอบบอนสีแดงๆนะคะ คุณผู้ชมแนะนำเลยค่ะ อันนี้เขาชื่อว่าหงหยกนะคะ เป็นบอนที่อันนี้น่าจะมีหัวใหญ่แล้วนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าหนูเลี้ยงไว้หลายเดือนแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่ชื่อว่าหงหยกสนใจก็โทรมาสอบถามหนูนะ 0899212579 นะคะ คุณผู้ชมค่ะมาต่อด้วยอันนี้ นั่นนะคือต้นแม่ของเขานะคะ คุณผู้ชม อันนั้นนะต้นแม่เขานะ อันนี้หนูแยกมานะคะ คุณผู้ชมคะอันนี้150พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาชื่อว่าหงสุวรรณนะคะ อันนี้150พร้อมส่ง3ใบนะคะ คุณผู้ชมคะ3ใบ150พร้อมส่งสวยๆเลยค่ะ กัดสีเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ คุณผู้ชมคะหงสุวรรณนะคะ เขาเรียกเขาว่าหงสุวรรณค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นง้าวกวนอูหรือเปล่าหนูก็จำไม่ได้นะคะ คุณผู้ชมคะ อันนี้ขายอยู่ที่180นะคะ คุณผู้ชม ง้าวกวนอูไม่น่าจะใช่นะ ถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะ คุณผู้ชม3ใบ4ใบเลยค่ะ คุณผู้ชมขานี่4ใบใหญ่ ๆ เลย อันนี้ขายอยู่ที่180นะคะ คุณผู้ชมขาสูงประมาณคืบกว่านะคะ คุณผู้ชม เนี่ย ความสูงของเขาเนี่ย สูงประมาณคืบกว่าเลยค่ะ คุณผู้ชม อันนี้หนูขายอยู่ที่180นะคะ คุณผู้ชม นี่180นะคะ น่าจะใช่นะคะ คุณผู้ชมหนูก็จำไม่ได้แล้ว น่าจะเป็นง้าวกวนอูค่ะ คุณผู้ชมค่ะอันนี้180พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะสวยเนาะดูดิสีสันของเขาคนไหนชอบสายหวานๆแววๆสวย4ใบนะคะ คุณผู้ชมนี่ สวยงามตามท้องเรื่อง 5 ใบนะคะ
อันนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะอันนี้5ใบ อันนี้เป็นหลวงราชเสน่หา5ใบ200นะคะ5ใบ200พร้อมส่งสวยงามมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะดูดิ กัดสีแล้วด้วยนะ ดูดิ กัดสีแล้วสวยมากดู สวยมากๆเลย กัดสีทุกใบแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะสูงประมาณคืบกว่านะคะ สูงประมาณคืบกว่านะคะ คุณผู้ชม5ใบค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หลวงราชเสน่หา5ใบอยู่ที่200นะคะ คุณผู้ชมนี่กัดสีทุกใบค่ะ คุณผู้ชมค่ะดู นี่สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชม5ใบ200หลวงราชเสน่หานะคะ คุณผู้ชมก็มาต่อด้วยอันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นหนุมานออกศึกนะคะ คุณผู้ชม หนุมานออกศึกนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หนุมานออกศึกอันนี้150นะคะ คุณผู้ชมค่ะ150พร้อมส่งนะคะ เนี่ยสามใบนะ หนุมานออกศึก150พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะสวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะ คุณผู้ชมดู สวยๆเลย นี่สวยเนาะคุณผู้ชมเนาะคนไหนอยากได้ก็โทรมาสอบถามหนูนะคะ คุณผู้ชม 089-921-2579 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โทรมาสอบถามกันนะ นี่ค่ะหลังจากที่พามาดูบอนสีสวยๆกันแล้ว ถ้าคนไหนอยากได้นะคะ ก็โทรมาสอบถามหนูได้นะคะ 089-921-2579 นะคะ คุณผู้ชมค่ะอยากได้บอนสีแบบไหนหรืออะไรก็โทรมาสอบถามหนูได้นะคะ ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะหรืออยากได้บอนสีก็โทรมาสอบถามได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คุณผู้ช ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ